Remix by ดี เจ เปา Remix.
เธอสวยอ่ะเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะแหมเปิดเพลงมาก็เต้นเลยนะคะทุกคนค่ะอ่ะวันนี้นะคะอยู่กับพิมพ์ค่ะแล้วก็รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะที่นี่ค่ะรถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะสภาพดีราคาถูกปีใหม่ๆไม่น้อยๆค่ะแนะนำที่นี่เลยนะคะร้านของเรานะคะจะมีทั้งหมดสองสาขาด้วยกันค่ะใครที่อยากเข้าไปใช้บริการที่สาขาไหนนะคะสามารถ inbox ทักแชทมาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาบางพลีค่ะหรือว่าสาขาแบริ่งนะคะสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะพิมพ์มาพร้อมกับคันนี้เลยอ่านะคะคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max นะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอยากจะบอกว่ารถสวยมากจะสวยแค่ไหนตามไปดูค่ะคันนี้นะคะอยากจะบอกว่าทรงน้องเนี่ยคือเรียบๆนะคะเดิมๆค่ะล้อแม็กนะคะจากอ่า Isuzu เนาะแล้วก็ดอกยางแน่นมากเพราะว่าคันนี้ยางใหม่ค่ะทุกคนได้โฉมใหม่ล่าสุดนะคะไฟท้ายค่ะดีไซน์ใหม่หมดแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะคันนี้มีกล้องสองภาพด้านหลังให้ด้วยนะคะเป็นรถกระบะสี่ประตูตัว Highlander นะคะยกสูงค่ะนี่ด้านนอกสวยขนาดนี้นะคะด้านในจะสวยขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะทุกคนพิมอยากจะบอกว่าน้องใหม่มากนะคะน้องใหม่จริงๆค่ะอ่าน้องใหม่ไฟแรงนะคะแซงทางโค้งไปเลยจ้า <laughs> นะคะอ่ะขออนุญาตเปิดไฟนะคะเดี๋ยวเซลล์จะมืดนะคะทุกคนค่ะอ่ะภายในนะคะน้องเนี่ยจะได้แบบหน้าจอแบบโฉมใหม่แบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นระบบทัชสกรีนสามารถปรับอ่าภาษาได้นะคะจะใช้ภาษาปากีสก็ได้นะคะภาษาปะไทยก็ได้นะคะหรือใครอยากได้ภาษาลาวจัดให้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะในส่วนของตัวเลือกโหมดเมนูนะคะเราไม่ได้มีแค่หน้าจอนะเรายังมีนะคะปุ่มเมนูเนี่ยด้านล่างแบบนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อได้หลายเมนูมากนะคะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะคะโทรศัพท์ไร้สายนะคะหรือว่าอุปกรณ์นะคะ safety อื่นๆเนาะสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะระบบแอร์ของน้องค่ะอยู่ด้านล่างอ่าเป็นแอร์มือหมุนนะคะทุกคนค่ะคันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายในการแบบใช้งานมากๆนะคะรวมถึงพวงมาลัยค่ะตัวนี้ก็คือมี media function แล้วก็โทรศัพท์นะคะสามารถรับสายวางสายนะคะเปิด speakerphone ได้เลยนะคะอ่ะคันนี้นะคะอย่างที่พิมพ์แจ้งเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็เบาะของน้องนะคะเบาะผ้า มีปีกเบาะด้วยค่ะทุกคนแน่ สวยใช่ไหมอ่ะด้านหลังบ้างด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ เออกว้างแค่ไหนดูได้เลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ สวยไม่เท่าไหร่อยากมาดูให้เห็นกับตาก็รีบมานะจ๊ะเออนะคะไปเดี๋ยวจะไปบอกราคานะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องราคาดีๆค่ะทุกคน อ่ะแต่ก่อนจะไปบอกราคา พามาดูห้องเครื่องกันก่อน นะ คันนี้ อ่ะอยากให้ดูห้องเครื่องของน้องค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นไงรับประกันในส่วนของชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะคะไม่มีอย่างแน่นอนพี่ตากล้องซูมน็อตให้หน่อยค่ะน็อตฝากระโปรงค่ะซูมไปเลยค่ะนี่เป็นไงบอกแล้วว่าไม่มีแกะนะคะทุกคนค่ะคันนี้ใหม่ใหม่แบบจริงจังเลยเออนะ ใครอยากได้คันนี้ทำยังไงใครอยากได้คันนี้นะคะบอกเลยว่ารีบจองนี่ค่ะเออเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วนะนี่เปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วนะถ้าไม่จองไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max ค่ะสี่ประตูนะคะเกียร์ธรรมดาตัว Highlander นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะคันนี้นะคะเอาราคาพิเศษไปเลยนะคะราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจค่ะทิ้งชื่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ไว้ได้เลยนะจ๊ะหรือโทรสอบถามนะคะได้ที่เบอร์ของเฮียเป้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สาม หก สี่ ตัวค่ะเบอร์เฮียเป้ค่ะแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้ารอบหน้าพิมจะมาพร้อมกับรถคันไหนมาพร้อมกับเพลงอะไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Late by.